อืม
อำเภอภูซาง
ครับผม
จ้ะคือตอนนี้อำเภอภูซาง
อืมหวานอร่อยกรอบอืม
เป็นแตงโมที่ปลอดสารพิษจริงๆใช่พ่อค้าต้องการมาก
ปลอดสารพิษจริงๆ อืม
อืมโอเคเลยค่ะ
ทีแรกผมคิดว่าเออผมคงจะไม่ได้ทุนคืนแล้ว
ใช่ค่ะ
ลงทุนไอ้ตัดตอนตกนี้ไปผมว่าลงทุนไปห้าหมื่นแล้ว
อืม
แล้วพอดีผมได้ตัวนี้มาช่วยเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานก่อนเนาะไม่ใช่เมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ผมก็ตัดขายไปได้อยู่แสนสี่
แสนสี่
แสนสี่
ครับแสนสี่หมื่นกว่า
แสนสี่จากที่ว่า
จะไม่ได้
ยังเก็บยังไม่เสร็จนี่นะ
อืม
เออไอไอเฉพาะตัวนี้ขึ้นมาไม่ว่าเลย
จากจากเดิมที่ว่า จากเดิมที่ว่าลงทุนนี่คือจะทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
ครับทิ้งแล้วไม่เอาแล้วไม่ได้คงคงคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วอ่ะ
เออแต่แต่แต่ลุงคะเดี๋ยวถามหน่อย
คือ
คงว่าไม่ได้ทุนคืนแล้ว
นึงว่า ก่อนก่อนที่ไม่ได้ยังไม่รู้จักโอทูอ่ะเคยได้ถึงแสนไหมคะ
อืม
ไม่เคยเลย
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงเมื่อปีก่อนนะผมทำ พอพอนี่แหละแต่ว่า
อืม
สิบสิบสองไร่เนาะแต่ปีนี้ทำไปสิบสิบสิบ
เออ
สิบสามไร่
สามไร่ สิบสามไร่
ค่ะ
ปีแล้วผมได้เงินสองหมื่นกว่าบาท
สิบสามไร่สองหมื่น
อืม
อืม
แต่ปีนี้
ปีนี้ผมทำแค่นี้เป็ดตีเป็ดตีนี้ผมก็คงจะไม่ได้เป็นหนี้ต่ออีกแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังได้คืนมาเนี่ย ได้ได้แสนสี่
เดี๋ยวต้องให้ลุงทำอาการตอนที่ยังไม่เจอโอทูให้ดู
ใจทำไม ทำอะไรผมทำผมว่าหมดผมไม่ฟังแล้วไม่เอาสักอย่างแล้วหมดตัวแล้ว
นี่คืออาการที่วันที่วันแรกที่เรามาเจอจริงๆค่ะ
หมดหมดครับ หมดตัวแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ยอม
คือ
อืม
ยอมแล้วผมว่ายอมผมไม่เอาแล้วยกมือสาธุแล้ว
ยอม คือ
ค่ะ
ผมไม่เอาแล้วยอมตัว
คือยอมแล้วคือคือ
ค่ะ
ก็ยอมไม่ลงไม่ยอมลงทุนต่อแล้ว
ท้อ ท้อทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ท้อท้อบอกตรงๆว่าท้อท้อ
อืมท้อทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ลุงถ้าสมมติเดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกแตงโมกันเต็มนะคะเขาอยากจะ
ครับ
ได้ข้อมูลเกี่ยวกับปลูกแตงโมยังไงแล้วก็อยากจะสอบถามลุงบ้างเนี่ยลุงจะแล้วเขาบอกว่าเออสินค้าตัวนี้มันมั่นใจไหมที่ว่าจะใช้แล้วมันเป็นยังไงดู
อืม อย่างนี้
ลุงจะแนะนำเขาได้ไหม
อืม ไอเฉ ไอเฉพาะตัวนี้ผมไม่รู้จักเนาะ
ค่ะ
วันนี้เพิ่งมาเสนอต่อเนาะ
ค่ะ
แต่ผมตอนที่ผมใช้นี่คือว่าใช้โอทูเออใช้ตัวนี้เออไอตัวนี้สองตัวนี้ผมผมยังไม่เคยจับ
ตอนลุงใช้ลุงใช้ตัวนี้ ค่ะใช้ ค่ะ
แต่ผมเพิ่งจับตัวนี้ครั้งแรก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมก็ว่าเออยอมรับแล้วใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้เลยเออ
ขนาดใช้แค่ โอ ทู Premium ตัวเดียวยังได้ผลผลิตขนาดนี้
<laughs> ตัวเดียว ตัวเดียวจะได้นะ ผมใช้ได้คือว่ายอมรับเออ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพื่อนผงหรือว่าญาติญาติมิตรที่ว่าอยากจะทำอยากจะ
อืม อยากจะใช้
เอออยากจะใช้ผมก็ขออยากแนะนำว่าเออใช้ได้เลย
ติดต่อที่ลุงก็ได้
แต่ติดต่อเออติดต่อที่ผมก็ได้
จ้ะ
แล้ว
ไม่มีปัญหาหรอก
มันอันตรายไหมลุงตัวเนี้ย
ผมคิดว่าคงไม่มีอันตรายผมพ่นยาไอ้แมลงอะไรมันผมทำมาเยอะกว่านี้อีกไอ้ตัวนี้ผมบอกว่ามันผมก็ถามแล้วว่ามันไม่มี
อืม อืม
มีตัวยาอะไรผมดูแล้วมันคงไม่มี
ฉีดฉีดพ่นแบบสบายสบาย
มัน ฉีดพ่นแบบสบายๆก็ไม่มีไม่มีสิ่งเปื้อปนที่ว่าทำสารพิษขึ้นมาผมคิดว่าคงไม่มีหรอกนี่
อืม ค่ะคือคุณลุงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม มั่นใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าของของมันใช้ได้เอาบอกตรงๆเลยว่าใช้ได้
จ้ะ อืม
ไม่ได้โกหกหรอก
คือคือประทับใจร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อยากจะแนะนำให้ แนะนำให้เขาหลายคนแล้วอ่ะอยากอยาก
ถ้าถ้าสมมุติว่าจะตั้งคะแนนขึ้นมาว่าสักร้อยร้อยคะแนนเนี่ยลุงจะให้คะแนนโอทูสักประมาณกี่คะแนนคะ
ให้ผมให้ผมเป็นคนตั้งเหรอ
ค่ะ
ให้ให้
คือคือ
ให้สัก
ใจ
คือตั้งตั้งตั้งร้อยคะแนน
ตั้ง
ให้โอ
ลุงลุงลุงจะให้
ให้ขึ้นมาร้อยคะแนนนะให้ผมให้ผมตอบนะ
จ้ะ
ผมให้แปดสิบขึ้นไปละ ไม่ต่ำแล้วนะแปดสิบไม่
แปดสิบ
จ้ะ
แปดสิบขึ้นคือใช้ครั้งแรกคุณลุงให้แปดสิบนี่ก็คือถือว่าโอเคเ
ใจได้นะ ครับ ครับ โอเคนะ
จ้ะ
ผมก็
พราะว่าครั้งแรกแล้วก็ฉีดตัวนี้ตัวเดียวด้วย
เพราะผมไม่ยอมรับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ยอมรับหรอกผมเพิ่งใช้ครั้งแรกแต่ผมถือว่าใช้ได้แล้ว
อ่า ใช่
จ้ะ
ใช่ แล้วก็จะมีการใช้ต่อเนื่องต่อต่อไปอืมใช่
จะให้ผมตอบ เออผมจะตอบไปอีกต่อไปอีกเรื่อยๆไง
ค่ะ
เนาะบอกตรงๆเลยนะ
จ้ะ
คือว่าจะให้ผมตอบว่าให้ให้คะแนนเท่าไหร่ผมอย่างน้อยผมก็ให้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแหละ
ค่ะ
อืมบอกตรงๆนะ
อืม ค่ะ
ผมกำลังใช้ครั้งแรก
อืม
คือว่าหมดผมผมหมดตัวแล้วไม่เอาละ
อืม ค่ะ
ไม่เอาละยอมละอ่า มีโอกาสให้ผมอีก
อืม เหมือนกับว่า
ผมก็ขอขอบคุณแหละขอบคุณโอทูแหละ
โอทูยื่นโอกาสให้
ครับขอบคุณโอทูด้วย
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณโอทูด้วยก็ว่าถ้าไม่มีตัวนี้มันจะผมหมดตัวแล้ว
อ่า เครียดจากตัวเก่าอีก
ตัวยอมเครียดเครียด
อืม ค่ะ ทางบ้านก็ถ้าได้ดูเคสคุณลุงก็จะต้อง
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้เขาเขามาถามหลายคนแล้วว่าเออเอาตัวไหนมาช่วยผมก็ผมก็บอกใจโอทูอย่างเดียวนะครับ
เออ อืมอืม ใช่ โอเคค่ะ
ตัวที่ที่แรกผมนึกว่าปุ๊บมันยังพ้นพ้นบ่พ้นบ่พ้นสักยาวละยอมยอมไอ้ตัวนี้ตัวนี้ผมถามผมตอนนั้นผมว่าประมาณสี่เดือนเก็บไอ้ตัวนี้นะตัวนั้นนะที่เก็บมันเนี้ย
อ๋อ นี่นี่คือเก็บก่อนเวลาด้วย
และอ่า อ่าที่ที่มันนั่งคุยกันตรงนั้นเนี่ยแปลงเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังแต่งแต่งกิ่งแต่งแต่งแข่งเครื่องมันนะ
จ้ะ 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 อ๋อ
แต่มันคนละรุ่นนะคือคนละวันกันไงไอ้ตัวนี้มันห่างจากนี่มาสิบกว่าวันกันนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ๋อ
แล้วตัวนี้ดูนะสิบกว่าวันนี่ที่ปลูกเขาที่ปลูกรุ่นเดียวกันเขาลูกเขามันจะโตเท่านี้นะ
อ๋อคือของเรานี่โตกว่าเขา
ที่เขา เอาตรงโตด้วยเขา
แล้วแล้วแล้วเก็บ เราเราจะต้องเก็บก่อนเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ไอ้ปลูกรุ่นเดียวเขาจะเล็กเล็กขนาดนี้
อ๋อ ถ้าถ้ารุ่นเดียวกันจะเล็กขนาดนั้น
ของเขารุ่นนั่น
อ๋อ แต่ของเราขนาดนี้
ของเรารุ่นนี้ เออเราจะโอทูพ่น
อ๋อ ใช่ใช่
เออ
อันนี้
บอกตรงๆ
อันนี้กี่ครั้งคะนี่พ่นไปกี่ครั้งนี่
สามรอบแล้ว
สามรอบ
ไอ้ตัวนี้สามรอบ
จ้ะ
ไอ้ตัวที่เก็บในสี่รอบ
กี่กี่วันพ่นครั้งคะลุง
กี่วันครั้ง ห่างกันกี่วัน
ผมใจห้าวันครับ
ห้าวันครั้ง
ห้าวันครั้ง
ห้าวันรอบหนึ่งห้าวันรอบ
อ๋อ เฉพาะตัว โอ ทู Premium
ครับผม
ใช้ตามวิธีที่
ใช้ตัวเดียวตัวเดียวของมันนะครับ
จ้ะ ใช้ตามวิธีที่บอกทุกอย่างจ้ะ
ครับผมครับผม
อืม แล้วปีหน้าก็แนะนำไอ้ตัวเจ้าของว่า
ครับผม
<laughs> เจ้าของตรงนู้นต่อต่อไป
คือว่าต่อไปนี้ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ว่าตอนที่มีเอ่อมีคมต่อตอนที่ผมเอามาเล็ดเข้าไปมัก
คุบเมล็ด จ้ะ
อ่ามาเล็ดเข้าไปแจ่นะเขาจะทำตัวนั้นขึ้นมาตัวเอง
จ้ะ อ๋อ
เราผมก็จะใจไอ้ตัวนี้ไปพ่นในแป้งก่อนจะไถด้วยนะ
ค่ะ
คิดว่ามัน มันมันมาเปลืองครับมันแค่ใจแค่บหลายนะแค่เออแค่นิดเดียวแค่หนึ่งซีซีก็ใจได้เป็น
นิดเดียว ใช่ใช่นิดเดียว ใช่ใช่ ตัวนี้
เป็นไร่เลยเป็นงานเลยนะ
อืม
ผมคิดว่า
ค่ะ
ต่อไปผมจะพ่นในแป้งดินด้วย
อืม แล้วตัวดินตัวนี้
ครับนั่นแหละผมจะพ่นมันจะเป็นเออชวน
ค่ะ คืออนาคตคุณลุงจะใช้สามตัวหมดเลย
ครับผมอ่าเนี่ย
อืมจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ แต่ผมจะเข้าไปติดต่อไอ้น้องสายทองนี่เนาะอ่า
ที่ศูนย์จ้ะที่ศูนย์
อ่าที่ศูนย์แล้วผมจะเข้าไปหาศูนย์โอสถโอทูของผู้สร้างนี่จะเข้าไปหา
ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เอามาเอาเริ่มต้นต้นตั้งแต่ว่าพ่อเม็ด
เริ่มตั้งแต่
นะพ่อเมล็ด
ใช่ใช่
เอามาเมล็ดของไปไปแช่น้ำแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่เตรียมแปลงที่ตัวเองนี่ผมจะจะจะเอาร้อง
ค่ะ อืม
คือไม่ใช่ร้องจะทำละรอบต่อไปคือจะทำละที่ว่าทำละ
จ้ะ ค่ะ อ๋อจ้ะ
คือว่าไอ้เตียวที่ฟาดมาเนี่ยก็ผมมันคือว่าหมดสภาพแล้วว่ายอมยกยกมือไว้ว่าไม่เอาสักอย่างแล้ว
อืมไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ขอร้องเลยอย่าอย่าเอาตัวไหนมาเสนอให้อีกเลยคือไม่เอาแล้วไม่ลงทุนเพิ่มแล้ว
ยาเลย เออนั่นน่ะ ไม่เอาละ ไม่ลงทุนเพิ่มแล้วแต่พอดี
จ้ะคือวันนั้นถ้าพวกหนูสองคนไม่นั่ง
เออ
ไม่นั่งแช่อยู่นั่นก็คือ
ผมก็หมดโอกาสละ
ใช่คุณ
คงจะไม่ได้เงินแสนก็เขาละ
คุณลุงก็ต้องเป็นหนี้
เป็นหนี้เขาอยู่ละครับ
ต่อ <laughs> วันนี้ก็คือซึ้งใจมากกับโอทู
นี่ขอบขอบ ขอบคุณโอทูมากๆเลย
อืมเหมือนโอทูมาชุบชีวิตจริงๆ
ครับช่วยชีวิตขึ้นมาแต่แม่นได้ช่วยชีวิตผมขึ้นมาแต่นะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
จ้ะ
ผมนึกว่าหมดโอกาสผมนึกว่าเป็นหนี้เขาแน่นอนนะตอนนั้นนะ
อื
พอถึงมาห้ามว่าอำห้ามไม่สักอย่างเลยเนี่ย
ม ค่ะ
ค่ะ
เบาสักอย่างละ
คือการปลูกแตงโมนี่คือเริ่มต้นนี่ เริ่มต้นนี่คือเอาเม็ดไปเพาะใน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  กระบะมันใช่ไหม
แช่น้ำก่อนเอาทั้งแรงเอา
แช่น้ำ
เอาเอาเม็ดเอาเมล็ดไปแช่น้ำ
แช่น้ำแล้วก็
แช่น้ำปุ๊บก็เอามามักเอามาบ่มบ่มให้มัน
อยู่ในกระบะใช่ไหมคะ
ให้มันเออให้มันให้มันงอก
ก็ออกมาเป็นต้น
อืม
หนงอกหนงอกปุ๊บก็เอาไปลงมาในเอาลงในแผงคือเอาไปเพาะ
เอาไปปลูกเอาตามตามตามที่แผงที่ว่าใช่ไหมแล้วก็
อ่านั่นนะเอาไปลงแผง
พอลงแผงกล้ามันกี่วันคะหรือว่า
เอา
ดูดูต้นกล้าหรือว่าดู
เอา แช่แช่น้ำไว้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนแล้วก็เอาไปบ่มเอาไปบ่มไว้อีกหนึ่งคืนแล้วก็เอามาเพาะลงมาแผง
อืม
พอลงแผงขึ้นปุ๊บพอไปเพาะในแผงพอพอมันเมล็ดมันงอกขึ้นมาแล้วก็เจ็ดวันก็ไปปลูกได้
อ๋อเจ็ดวัน
อืม
เจ็ดถึงสิบวัน
มาลง จ้ะเอามาลง
เจ็ดวันถึงสิบวันแล้วก็มาลงลงหลุม
ครับ ลงหลุม
เอาลงหลุม
ครับ
ลงหลุมแล้วกี่วันถึงจะได้ตัด ตัดแต่งตัดตัดยอดมา
เอาเอาปกตินี่ที่ว่าถ้าว่าเราใจตัวยาหลายๆอย่างที่เขาชนมากทำแบบนี้เขาต้องใจใจฮอร์โมนอย่างช่วยนะ
อืม อ๋อต้องต้องช่วยดึงขึ้นมา
ช่วยฮอร์โมนนะช่วยดึงขึ้นมาใจอายุมันเลี้ยวเลี้ยวใหญ่เลี้ยวแค่ไหน
แล้วก็บางต้นที่ไม่แข็งแรงก็จะเริ่มเน่า
ครับ
แล้วก็ตาย
ครับ
พอตายปุ๊บไอ้ต้นที่แข็งแรงก็
จะให้ผมตอบให้ผมตอนนี้ผมตอบตอบแทนไม่ได้หรอกว่าโอ้โหผมเพิ่งใจครั้งแรกเนาะ
เออ ค่ะค่ะคือคือคือไม่ใช่ค่ะดูจะถามดูว่ากลไกตั้งแต่เริ่มแรกเขาปลูกกันยังไง
อ๋อเริ่มแรกผมก็เอาไม่ได้ไปแช่น้ำเนาะพอพ่อเมล็ดได้
อืม ค่ะ
สองคืนผมก็เอาไปลงในแผง
ค่ะ
พอลงในแผงปุ๊บก็ถ้าว่าเรามีไอตัวฮอร์โมนไปตัวปุ๋ยเกล็ดอย่างมาช่วยเนาะ
อืม
ช่วย
คือปุ๋ยปุ๋ยนี่คือเลอะคือตอนขึ้นขึ้นขึ้นแปลงแล้วเอาปุ๋ยรองพื้นนี่เป็นเป็นปุ๋ยเคมีรองพื้นไปก่อน
ลงพื้น
ครับผมไอไอแปลงไอแปลงที่จะปลูกนี่ใช่ไหมที่ถามนี่ไอแปลง
ตัวฮอร์โมน
ค่ะค่ะแต่คือคือคือที่ปลูกก่อนเนี่ยค่ะที่ว่า
ที่จะปลูกเนี่ย ครับครับ
คือ
ปกติที่เคยเคยทำที่
ปกติใช่ที่ทำ
อ่าครับครับ
เคยทำ
แตงโมมานะคะ
ที่เคยทำอ่ะ
ขั้นตอน
ที่เคยทำมาที่เคยทำมาก็
เออที่เคยทำมา
จ้ะ
ในแปลงนี้เราก็เอาปุ๋ยปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยก็ ใส่ตามร่องไปเลย
ใส่ตำร่องใส่ตำร่อง
ตาม ตามตามที่หลุมหลุม
ครับครับตามหลุม
คือว่าคือว่ารองคือเขาเรียกว่ารองพื้นเออ
รองพื้นเออ รองพื้น
พอใส่ตามแล้วเอาต้นกล้ามาลง
ครับผม
เอาต้นกล้ามาลงนี่คือปกติที่ทำมาน่ะกี่วันถึงจะได้เด็ด
เดี๋ยวยอดตัดยอด
หรือตัดยอดนะคะ
ที่ที่เคยทำมาก่อนๆนี่ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบวันถึงตัดยอด
อ๋อไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบวันแล้วก็ตัดยอดพอตัดยอดปุ๊บการส่งยอดของมันถ้าช่วงนั้นยังหนาวยังมีความหนาวอยู่ก็จะช้าอยู่หรือว่ายัง
ครับผม ช้าช้าครับช้าถ้าถ้าเอ่อ
มันคือ
ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย
ขึ้นอยู่อากาศด้วย
อยู่อยู่ตรงนี้มันคือขึ้นกับอากาศแล้วก็ขึ้นกับน้ำด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ดินด้วยเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันจะประมาณคือว่าถ้าตัดยอดปุ๊บ
ครับ
ถ้าการส่งยอดมันไปได้ไวนั่นแสดงว่าเกษตรกรคือดีใจละ
ครับผม
ดีใจว่าเออการส่งยอดมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เออต้นนี้มันจะต้อง เห็นละว่ากำไรหรือว่าขาดทุนใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
เออถ้าว่าการส่งยอดมันไปช้าเป็นชะงัก
ครับ
แล้วก็มีโรคอะไรเข้ามานี่คือ
ครับผมไอ
เริ่มเริ่มใจใจฝ่อละ
เริ่มเริ่มใจพอละใจพอละไม่เอาละไม่เอาละ
อ๋อละใจฝ่อแล้วก็คือ เอาละกูขาดทุนแน่นอนใช่ไหม
ขาดทุนเนี่ยกู ตัวนี้แปลงนี้กูเสร็จกูเสร็จแน่เสร็จแน่แน่นอนละ
เออ แน่แน่นอนเตรียมตัวละ
เตรียมตัวเตรียมตัวขาดทุนไม่รอเลย
เออเตรียมตัวละเตรียมตัวละทันทีนี้เราก็เออเล็งไว้ก่อนคือจะไม่บอกเจ้าอื่นใช่ไหม
อืม อืม ไม่บอกไม่บอก
ยังยังยังเล็งดูก่อน
เล็งดูก่อน
ดูว่าสินค้าตัวไหน มันจะดีใช่ไหมช่วง
ดี
ครับผม
ช่วงนั้นคือยังมีแรงฮึดอยู่ว่าต้องเอามาฉีดต้องเอามาพ่นอยู่
ครับผม ครับ
แต่พอดีมาฉีดพ่นปุ๊บ ไปดีโอเคเริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง
อืม ใจชื่นขึ้นมา
พอใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง
ได้ไม่กี่วันนักมันก็พอแล้วไหมชะงักอีก
ชะงักอีก มาฟออีกแล้วก็
อืม
มาเน่าอีก
เน่าอีก
มาตายอีกขนาดขนาดที่ว่า
เสียไป ครับ
ต้นอะไปยาวแล้วเนาะมันก็ยังตายอยู่เอ้า
ครับผม
เป็นเพราะอะไรใช่ไหม ก็เริ่มนี่ละ
ก็แล้วหมดหมดกำลังใจแล้วไม่เอาละไม่เอาละ
อืมเริ่มท้อละ
หมดปล่อยละ
เออเริ่มท้อละแต่ว่าที่เราใช้มาตั้งแต่เริ่มมาเป็นอย่างนี้คือเราก็ใช้อย่างนี้ตลอดเราก็คือต้องทำอย่างนี้ตลอดคือเราปลูกเราก็ต้องได้ผลผลิต
ก็ปล่อยแล้วไม่เอาละ ครับ
คือตัวไหนที่เป็นแต่ว่าการที่ใช้เคมีอ่ะมันมีคุณก็มีโทษเนาะลุงเนาะ
มีตึงโทษมีตึงคุณ
มีทั้งคุณมีโทษทั้งตัวเราทั้งแปลงแตงโม
ครับผม
แต่ว่าที่เราทำแต่ปีแรกสองปีแรกมันไม่มีปัญหาใช่ไหมคะแต่พอมาทำหลายๆปีเข้าสะสมเนาะมันสะสมไปทั้งตัวเราทั้งพื้นดิน
ครับผม ครับครับ ครับ
พื้นดินก็จะเกิดความเป็นกรดเป็นด่างอันนี้กลไกของที่ว่าเราใช้เคมีมาตลอดนะค่าของความเป็นกรดเป็นด่างจะแปรละพอเป็นกรดจัดด่างจัด
อืม อืม
พืชก็ ไม่สามารถที่จะขยายรากลงไปหาอาหารกินได้ดินก็ไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชกินได้
ครับ
ก็มันก็เลยทำให้พืชแค่แกน
แกน
แต่ถ้า
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่โตโตได้ก็ไม่เต็มที่
ไม่โตใช่โตได้ก็ไม่เต็มที่โตได้ก็ไม่สมบูรณ์
อืม ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมคะไอ
อืม
เรามีสินค้าตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะเป็นดูแลเรื่อง ปลดปล่อยธาไอปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับในดินปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่า พี เอช ของดินน่ะได้ดีสุดยอดเลยค่ะแล้วก็เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้
ตอนนี้เมื่อกี้ซื้อ
ยัง ถ้าเราถ้าเรา
ห้าร้อย
ใช้เป็นหมัก ให้มันย่อยสลายเม็ดหญ้า ก็คือตัวนี้ต้องมีน้ำเข้ามาช่วยคือน้ำเข้ามาช่วยนี่คือเรา ต้องมีน้ำแช่อยู่ตรงนั้นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแต่ตรงนี้ต้องใช้การหมักที่ว่าเราจะย่อยสลายเม็ดหญ้านี่คือหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเท่าที่ประสบการณ์ที่ไปแนะนำให้เกษตรกรได้ใช้นะคะหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรแล้วฉีดทั่วแปลงแปลงนาแล้วก็ต้องมีน้ำหมักไว้ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
อืม
ตัวนี้คือได้ผลแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วฉีดตัวนี้ควบคู่ไปด้วย ก็ดูแลเรื่องโรคเรื่องแมลงให้เราอีก
อืม
แต่ตัวนี้จะเป็นขยายโครงสร้างของพืช แต่วันนี้ลุงเขาได้ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ เขาก็ประทับใจมาก
อืม
แต่รุ่นต่อไปเขาจะใช้ทั้งสามตัว
อืม
สินค้าของเราจะเป็นกลุ่มอินทรีย์คืออินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
รับประกันได้ว่าไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ผู้ใช้ทั้งดินทั้งสิ่งแวดล้อม คือใช้แล้วยิ้มได้ค่ะ ไม่มีสารพิษใดๆตกค้าง
ไม่ ไม่มีจัดพิษตกค้าง
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกับท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
ทูโอทู